ครับก่อนสวัสดีครับอ่าโอ้ทุกครับเก่งใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องน้องพาขวัญน้องแผ่นดินจ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ นานมามาลูกมา อ่า อันนี้น้องแผ่นดินได้อ่าอายุหนึ่งขวบสองเดือนกับ สิบสองวันแล้วนะคะ มาทางนี้ปะปะโน่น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 ไปพาผู้ชมไปเที่ยวทางโน้นดีกว่าปะ ปะลูกปะ ปะ ปะมาเร็วเร็วเร็ว ปะอุ้ยอุ้ยชมนกชมไม้ชมแน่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 ไปโน่นไปโน่น ไปโน่นครับปะอุ้ยอุ้ยดูทำหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาเอ้ย ปะ ปะลูกปะน้องเดียนทางนี้ลูก แน่ มาเร็วนั่น ชมแวะไปทั่วเลย แน่ ทางนี้ลูกพี่ตรงนี้แฮกำลังซนเลยนะคะ คลาดสายตาไม่ได้เลย ครับผมแน่ เจอตรงไหนแวะตรงนั้นเลยมามาลูกมา อุ้ย ปะ ไปเดิน ไปเดินตรงสวนดีกว่าปะ วันนี้แลนด์มาร์คปิดนะคะวันที่สิบสอง น่าจะปิดถึงสิ้นเดือนเลยค่ะสิบสองมกราถึงน่าจะถึงสิ้นเดือนนะคะเพื่อป้องกันการ แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ มานี่มานี่มานี่ดินมา ไปโน่นแม่ไปนะ ไปไป มาเดินมาเดินมาเร็ว ทางโน้นไปบึนบึนทางโน้นลูกบึนบึนทางโน้นปู่อยู่โน่นไป ไปหาปู่ปะแน่ <laughs> มาครับมามาเร็ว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 เดี๋ยวไงหลังครับเดี๋ยวไงหลังลูก ดินดินแมว แผ่นดินครับมา ไปไปเที่ยวสวน อ่ะต่อนะคะเมื่อกี้อ่ะทุกครับอีกรอบหน่อยลูก ซนมากเลยนะคะมาแผ่นดิน ไปไหนไปไหนลูกไปไหนครับ นะ ป้าไปทางโน้นลูกไปดูนำโชคปะ ไปดูมอมอลูกปะ แน่ <laughs> แน่ แผ่นดิน มออยู่ไหนครับ มออยู่ไหนลูกฮะไปนำ เร็วเร็วเร็วฮะ เดินเก่งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยยอมให้จับแน่แน่แน่ no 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 เอาต่อครับอ๋อไปดูปู่เอา <laughs> หามอมอไปลูกไป นั่นนั่นนั่น น่ะน่ะ เฮ้ยจะไปหาปู่ ระวังล้มนะครับอืมมอไปดูมอด้วย นั่น <laughs> ไปดูมอไปลูกไป อ่าน้องแผ่นดินจะพาไปดูมอมอนะครับนั่น มอนี่ค่ะเจ้าดำโชคนะคะ มอมอบอลูกบอ อุ้ยบักลาสิมาหามอมอบอลูกบอ อุ้ย นี่นะคะ นำโชค เจ้าเนาะโอ้ น่าคุย
<laughs>
มอมอลูกมอมอครับ
มา
อุ้ยไหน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 แน่
อืม มันเข้าคอกแล้วมันจะนอนแล้ว
เออ
ครับปู
มอ
หมอจะขี่หลังมันเหรอ
อืมคุยคุยกับปู
ขี่
<laughs> เดี๋ยวนี้ช่างคุย
อืม
แล้วลูกเหรอครับโอ้น้องดินพามาดูมอมอเหรอครับเอาพาไปดูอะไรอีกครับ อุ้ยบึนบึนอีกแล้วเหรอนั่น โบโบ
หมอนี่หมอมันจะกินไหมเนาะนี่มันจะกินไหมเนาะ
ไป ไปดูมอมอใกล้ๆแล้ว อ่าไปเร็ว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 
อืมมันมาใหม่ๆมันยังไม่กินหรอก
อืมนอนเหรอลูกเหรอ น่า อืมโอ้ยเก่งจังเลยครับ
เออเออเอามอมอกินหน่อยแผ่นดินให้กิน
อืมกินหน่อยครับ แผ่นดินจะให้อาหารมอมอเหรอลูกเหรอ
กินนะ
เหรอลูกเหรออุ้ย
เห็นไหม
อุ้ย น่ารักไหมครับอืม
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเก
เจ้าของฟาร์ม
่ งครับอุ้ย อุ้ย
เจ้าของฟาร์มเลย
ไม่กลัวเลย
เจ้าของฟาร์ม
เออน่า
อืม
อาหารให้มอมอก็เป็นเก่งลูกเก่ง นี่นานอ้ำอ้ำ
อืมอ่าอ่าน่ะน่ะ
ให้มอมออ้ำอ้ำเหรอลูกอุ้ยเก่งจังเลยเหรอลูก
เออ โอ้ยมันอิ่มอยู่มันอิ่มมันเลยไม่กิน
น่า
มันอิ่มนั่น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 
อ้าว <laughs> มันทางดังใส่บ่
<laughs> มันอิ่มแล้ว
<laughs>
เออนี่เนี่ย
อ่า น่ะ อ่ะทุกครับก่อนอีกรอบเร็วปิดคลิปเร็วทุกครับก่อนลูกทุกครับ
ทุกครับเอาทุกครับแม่ก่อนแล้วทุกครับแม่ก่อน
ทุกครับก่อน เฮ้ยนะเออเกั
คร บเอ่
งเก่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 งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
้ย
อ่าขอบคุณครับที่รับชมคลิปน้องแผ่นดินครับ